อวิชชา 8 ความไม่รู้แจ้ง ไม่รู้จริง 1. ทุกเข อัญญาณัง ไม่รู้ในทุกข์ 2. ทุกขสมุทเย อัญญาณัง ไม่รู้ในทุกขสมุทัย 3. ทุกขนิโรเธ อัญญาณัง ไม่รู้ในทุกขนิโรธ 4. ทุกขนิโรธคามินิยาปฏิปทาเย อัญญาณัง ไม่รู้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา 5. ปุพพันเต อัญญาณัง ไม่รู้ในส่วนอดีต 6. อปรันเต อัญญาณัง ไม่รู้ในส่วนอนาคต 7. ปุพพันตาปรันเต อัญญาณัง ไม่รู้ทั้งส่วนอดีตทั้งส่วนอนาคต 8. อิทัปปัจจยตา ปฏิจจสมุปปันเนสุ ธัมเมสุ อัญญาณัง ไม่รู้ในธรรมทั้งหลายที่อาศัยกันจึงเกิดมีขึ้นตามหลักอิทัปปัจจยตา